ตอนที่ 13 ศึกใหญ่ปะทุ นี่เราจะต้องสู้กับทหารทั้งหมดนั่นจริงๆเหรอ
ไม่ว่าพวกมันจะมาสักกี่คน พวกเราจะต้องปกป้องหมู่บ้านแห่งนี้เอาไว้ให้ได้ ให้ตายสิ ฉันไม่คิดมาก่อนเลยว่าฉันจะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ในชีวิต ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เพราะว่าฉันได้วางของเล่นพิเศษที่จัดเตรียมเอาไว้แล้ว
อย่าบอกนะว่าเธอ
ใช่เลย ข้าได้เตรียมกับดักเวทมนต์ต้องสาปเอาไว้ แน่นอนว่าณตอนนี้อยู่รอบหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อย
เดี๋ยวหมู่บ้านของฉันไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสนามรบนะเว้ย ข้าคือแม่ทัพเลมอนแห่งอาณาจักร นี่เป็นคำเตือนครั้งสุดท้าย ส่งตัวเจ้าเมืองออกมาซะ และหมู่บ้านนี้จะไม่ถูกทำลาย ฟังนะ หมู่บ้านนี้เป็นของพวกเรา และเราจะไม่ยอมให้พวกแกยึดมันได้อย่างง่ายๆหรอกนะ เจ้าแน่ใจนะ นี่มันเป็นศึกจริงๆ หมู่บ้านนี้ไม่มีโอกาสที่จะรอด
เราจะต่อสู้จนกว่าหมู่บ้านนี้จะปลอดภัย
น่าผิดหวัง ทหารทุกหน่วย เตรียมตัว บุกมันเข้าไป
ทุกคนต่อสู้เพื่อปกป้องบ้านของตัวเอง ถึงเวลาสนุกแล้วสิ ระเบิดพร้อมทำงาน
เราไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราจะต้องมาอยู่ในจุดจุดนี้ แต่มันก็ไม่มีทางเลือกแล้ว ในเมื่อเราเป็นเจ้าเมือง ปกป้องหมู่บ้านของเรา พวกเราอย่ายอมแพ้เด็ดขาด ตอนที่ 14 ศึกตัดสินชะตาหมู่บ้าน
ต่อสู้เข้าไป อย่าถอยนะ ฮึพวกแกฝีเท้ายังเร็วไม่พอ เอาละได้เวลาของเล่นใหม่ วงเวทแห่งความสับสน
ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะต่อสู้กับพวกมันได้กองกำลังมันมีมากกว่า แล้วเราจะทำยังไงต่อล่ะ
ฮารุเราจะต้องรีบปิดฉากก่อนที่คนของเราจะหมดแรง จบมันตรงนี้เดี๋ยวนี้เลย
งั้นก็ต้องเล่นงานที่ตัวแม่ทัพโดยตรง ก็แค่จัดการแม่ทัพให้ได้ แค่นี้ก็จบแล้ว พวกมันต้านทานได้ดีกว่าที่ข้าคิดเอาไว้ แต่หมู่บ้านเนี้ยมันไม่มีทางที่จะสามารถเอาชนะกองทัพของเราได้อย่างแน่นอนเฮ้ยอะไรเนี่ย พวกแก ขอโทษด้วยนะท่านแม่ทัพ นายจบเกมแล้วล่ะ ตอนที่ 15 ศึกตัดสิน พวกเจ้าคิดว่าใช้เวทมนต์ชั้นต่ำแบบนี้และจะสามารถชนะได้หรือไง แบบนี้ข้าเรียกว่ามันเป็นกลยุทธ์มากกว่านะครับ เจ้าหนุ่ม เจ้าคือผู้นำของหมู่บ้านนี้ใช่หรือไม่ ใช่ ข้าคือเจ้าเมืองของที่นี่ และข้าจะปกป้องมันด้วยชีวิต
ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าทำร้ายเจ้ามือของเราโดยเด็ดขาด พวกเราจะไม่ยอมให้นายต่อสู้เพียงลำพัง
หากเจ้าคือผู้นำตัวจริง งั้นเรามาท้าดวลกัน1 ต่อ 1หา ให้ผมสู้กับคุณเนี่ยนะ
ฮารุเจ้าไม่สามารถต่อสู้กับเขาได้ ถ้าเป็นแบบนี้ฮารุคงไม่มีทางสู้
โอเค ฉันคิดเหมือนกับพวกเธอเลยน่ะ ข้าให้เกียรติเจ้าในฐานะผู้นำ แต่ถ้าหากเจ้าไม่กล้าพอ งั้นเจ้าก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะปกครองประชาชน เจ้าหมอนี่มันพูดก็ถูก แต่ว่าถ้าหากเราถอย อนาคตของเราก็ต้องจบลงด้วยพร้อมกับทุกคน ได้ ฉันจะสู้กับนายเอง อย่าทำให้ข้าผิดหวังละกัน เจ้าหนู เตรียมตัวรับมือ ให้ตายสิ จะต้องหาทางชนะมันให้ได้ บ้าไปแล้ว ไอ้หมอนี่มันแรงเยอะชะมัด
ใช่ ถ้าขืนสู้ไปนายน่ะได้ตายทันทีแน่นอน เราขอสัญญาว่าเราจะไม่ยุ่ง ฮารุ นายต้องพึ่งตัวเองแล้วล่ะ
ในเมื่อเราเอาชนะด้วยพลังไม่ได้ งั้นต้องใช้สมองแล้วล่ะ ก็แค่การฟันดาบ มันจะยากสักแค่ไหนก็เชียว นี่แน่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  เจ้าทำอะไรของเจ้า ขอโทษนะครับ ท่านแม่ทัพ ผมน่ะไม่เล่นตามกฎของคุณหรอกนะ ตอนที่ 16 ฮารุจะชนะได้หรือไม่ นั่นท่าจับดาบอะไรของเจ้า อย่าบอกนะว่าเจ้าไม่เคยใช้ดาบมาก่อน ก็ใช่นั่นแหละครับ ขนาดดาบผมยังไม่เคยจับมาก่อนเลยจริงๆ
หมอนี่มันทำบ้าอะไรอยู่ โอ้ยฮารุ ยิ่งนายเป็นแบบนี้เดี๋ยวนายก็ได้ตายจริงๆหรอก
ก็ขอดูหน่อยละกัน ว่าเจ้าจะอดทนได้ถึงแค่ไหน บ้าจริง ทำไมมันเหวี่ยงดาบได้ไวถึงขนาดนั้น ต้องคิด ต้องรีบคิดแล้ว จะต้องใช้สนามรบให้เป็นประโยชน์ เพราะเราไม่สามารถเอาชนะเขาได้ด้วยพลังอย่างแน่นอน แต่ว่าฉันมีแผนสำรองนะเฟ้ย นี่เจ้าคิดว่าวิ่งหนีแล้วเจ้าจะรอดหรือไง วิ่งหนีน่ะเหรอ ใครบอกกันล่ะว่าผมวิ่งหนี หากับดักเลยเนี่ย อะไรกัน
เซอร์ไพรส์ติดกับดักแล้วจ้า นี่เจ้าใช้กลอุบายแบบนี้อีกแล้ว เหมือนกับตอนแรกเลย โห สุดยอดไปเลย ฉันชอบแผนนายจริงๆ ฮารุ
โอเค ดูเหมือนว่าจะจบแล้วนะครับ บ้าจริง นี่เจ้าเล่ห์ถึงขนาดนี้เลยเหรอ สงครามมันไม่ได้วัดกันด้วยความแข็งแกร่งหรอกนะครับ แต่วัดกันที่ใครฉลาดมากกว่ากันต่างหากเล่า แม่ทัพโดนจับเป็นไปไม่ได้ ท่านแม่ทัพ ท่านควรสั่งให้ทหารถอยออกไปซะเดี๋ยวนี้เลยนะ และผมจะปล่อยคุณไป ข้าขอสั่งทหารทุกนายถอนกำลังกลับอาณาจักร ตอนที่ 17 ชัยชนะของหมู่บ้าน เออ จบแล้วสินะ พวกมันถอยกันแล้วจริง เราชนะ เราชนะแล้วจริง
ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราสามารถเอาชนะได้ด้วยกลยุทธ์บ้าๆบอๆแบบนั้น เฮ้แต่ฉันก็ต้องขอยอมรับเลยนะว่าหมอนี่มันขี้ขลาดแต่ก็ถือว่าฉลาดพอใช้ได้
ๆ เฮ้ยเฮ้ยทำไมเธอถึงต้องพูดว่าขี้ขลาดด้วยเล่า
ฮึ่แต่ว่าถ้าหากไม่มีเวทมนต์ของข้าพวกเราก็คงแพ้กันไปแล้วพูดถูกไหมล่ะ
ก็อาจจะจริงอะนะนิดนึง แต่มันเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้นแหละ พวกเราชนะหมู่บ้านของเรารอดแล้ว พวกเราคิดถูกจริงๆที่เชื่อใจคุณท่านเจ้าเมือง ใช่ ต่อจากนี้ฉันจะทำให้หมู่บ้านนี้กลายเป็นเมืองที่แท้จริง
ถ้าหากเจ้าพูดแบบนั้นแล้วก็นะ ก็ขอให้ทำได้จริงๆก็แล้วกันงั้นข้าขอเพิ่มภาษีสัก10%แล้วกันเนาะ
เดี๋ยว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  นั่นมันเหมือนกับการมัดมือชกเกินไปแล้วมั้ง
ฮ่าฮ่าฉันละอยากรู้จริงๆว่าหมู่บ้านเนี้ยจะไปยังไงต่อ
นี่มันไม่ใช่จุดจบ แต่ว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างเมืองของพวกเราไปพร้อมๆกัน ตอนที่ 18 วางแผนสร้างเมือง
เฮ้ยนายรู้ไหมว่าศึกในครั้งเนี้ยมันทำให้เงินของเราหายไปตั้งเท่าไหร่
เออ อย่าบอกนะว่าเราจนแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ถ้าจะให้พูดแบบตรงๆเลยอะนะล้มละลาย
หา
ไม่ต้องตกใจขนาดนั้นหรอกนะอย่างน้อยหมู่บ้านนี้ก็รอดมาได้แล้วที่เหลือก็แค่วางแผนเพิ่มเติมในการพัฒนาใช่และยิ่งไม่มีเงินด้วยนะเมืองเนี้ยเราคงไปต่อไม่ได้แล้ว
หมู่บ้านรอดจากสงครามได้แต่ไม่มีเงิน นี่มันไม่ต่างกับเมืองร้างไปแล้วนะ โอเค งั้นต้องหาทางออกให้หมู่บ้านนี้ทำเงินให้ได้
เฮ้ ท่านเจ้าเมืองท่านมีความคิดดีๆแล้วใช่ไหม
เราจะทำให้เมืองนี้กลายเป็นเมืองการค้า ดูนี่นะ ตอนนี้หมู่บ้านของเราอยู่ใจกลางเส้นการค้าตั้งหลายเส้น ดังนั้นแค่ทำให้พ่อค้าอยากมาขายของที่นี่ เท่านี้เราก็รอดแล้ว
อืมนายคิดถือว่าไม่เลวแต่นายจะทำยังไงเพื่อดึงดูดเหล่าพ่อค้าล่ะและพวกขุนนางจะไม่พอใจเราอีกอย่างนั้นหรอถ้านายทำแบบนี้หรือว่านนายวางแผนรับมือไว้แล้ว
นั่นแหละที่ฉันมีแผนสำรองเอาไว้ยังไงล่ะ
หือ นายมีแผนด้วยเหรอ
หนึ่งเราจะจัดเทศกาลการค้า เพียงแค่นี้พ่อค้าที่อยากขายของก็ต้องมาแล้ว
เทศกาลการค้า
ใช่ มันคือเทศกาลที่น่าสนใจที่เราจะดึงดูดพ่อค้าให้มาที่นี่
อืม ฉันเริ่มสนใจนายแล้วล่ะ ท่านเจ้าเมือง
2. เราจะจัดพื้นที่ปลอดภาษีนั่นเอง โดยที่พ่อค้าสามารถทำธุรกิจได้และไม่มีการรีดไถจากเหล่าขุนนาง
โอ้โห ถ้าหากมันเป็นจริงอย่างที่นายว่า พ่อค้าจะต้องแห่มาที่นี่อย่างแน่นอน
เอาละต่อจากนี้เราจะทำให้หมู่บ้านที่มันธรรมดากลายเป็นเมืองการค้าอันดับหนึ่ง ตอนที่ 19 เทศกาลแรกของเมือง เฮ้อ ดูเหมือนว่ามันจะใหญ่กว่าที่เราคิดอีกนะเนี่ย
ก็แน่ล่ะ ก่อนหน้านี้นายดันไปประกาศซะยิ่งใหญ่ว่า
นี่จะเป็นเทศกาลที่ดีที่สุดในภูมิภาค ฉันขอรับรองได้เลย
ดังนั้นพ่อค้ารอบๆเมืองก็เลยสนใจ ดังนั้นพ่อค้ารอบๆเมืองก็เลยสนใจเทศกาลนี้
ก็ตอนนั้นมันต้องพูดปลุกใจนี่หว่า ไม่มีทางเลือกอะ
แต่นายมั่นใจจริงๆใช่ไหมว่ามันจะไม่กลับกลายเป็นหายนะแทน
ถ้าหากเทศกาลนี้มันล่มนะ ฉันขอบอกได้เลย ฉันจะหนีออกจากเมืองนี้แน่นอน
ฮึงั้นเจ้าก็ต้องทำออกมาให้มันยิ่งใหญ่ให้ได้สิ อย่างน้อยข้ามีเวทมนต์นะ สามารถช่วยเหลือมันได้อย่างแน่นอน
เวทมนต์ของเธอฉันว่าน่ากลัวยิ่งกว่าอีกอะเพราะว่ามันสามารถทำให้หมู่บ้านนี้พังได้เลย ดูเหมือนว่ามันจะไปได้สวยเลยสินะเนี่ย
ฉันว่าแบบนี้มันไม่เรียกว่าไปได้สวยแล้วล่ะ แต่ว่านะ เราสามารถเก็บค่าธรรมเนียมเพิ่มได้อีกแน่นอน ก็ต้องให้เครดิตกับเจ้านั่นแหละ ฮารุ แต่ข้าจะคอยเฝ้าระวังไว้ให้ เผื่อว่ามีอะไรเกิดขึ้น เอาล่ะ มันถึงเวลาที่น่าตื่นเต้นของเทศกาล งั้นเริ่มเลยดีไหม
เดี๋ยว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 ห้ามใช้เวทมนต์แปลกๆนะ ฉันขอร้องล่ะ ลีน่า
ว้าว สวยจังเลย
เฮ้ย อย่างน้อยคราวนี้ก็ไม่มีอะไรที่มันระเบิด เทศกาลนี้ดูดีไม่เลว น่าสนใจจริงๆ เขาเป็นใครกัน และดูเหมือนว่าจะไม่ใช่พ่อค้าซะด้วย ตอนที่ 20 ขุนนางจากเมืองหลวง ดูจากการแต่งตัวหมอนี่ขุนนางชั้นสูงแน่ๆ
ฮารุ ฉันว่าคนนั้นจะต้องไม่ใช่พ่อค้าธรรมดาแน่ๆ เพราะดูจากการแต่งตัว ฉันมีความคิดว่าคนนี้จะต้องมาจากในเมืองหลวง ฮารุ ระวังตัวด้วยนะ ฉันว่าคนระดับนี้จะต้องไม่มาเทศกาลหมู่บ้านของเราโดยที่ไม่มีเหตุผล
ยินดีต้อนรับครับท่านขุนนาง ผมชื่อว่าฮารุและเป็นเจ้าเมืองของที่นี่ ข้าชื่อว่าลอร์ดคายจากเมืองหลวง และข้าได้ยินข่าวเกี่ยวกับเทศกาลนี้ ดังนั้นก็เลยอยากมาดูด้วยตาของตนเอง ท่านลอร์ด ท่านเป็นขุนนางจากเมืองหลวงเลยเหรอครับเนี่ย ใช่ และข้าต้องบอกว่าข้ารู้สึกประหลาดใจอย่างมาก ประหลาดใจเรื่องอะไรเหรอครับ หมู่บ้านเล็กๆที่เคยล่มสลาย แต่ในตอนนี้กลับกลายเป็นศูนย์การค้าของภูมิภาคเป็นที่เรียบร้อย ข้ามีความคิดว่าคุยกันตรงนี้มันอาจจะไม่เหมาะสม ดังนั้นข้าขอเชิญไปที่เต็นท์ดีกว่านะครับ ข้าขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ หมู่บ้านนี้ขยายตัวเร็วมากเกินไป แล้วมันมีปัญหาตรงไหนเหรอครับ แน่นอน พวกเราขุนนางกับพ่อค้าในเมืองหลวงไม่ชอบแน่ๆ กับการเปลี่ยนแปลงที่พวกเขาไม่สามารถควบคุมได้
ถ้าจะให้พูดง่ายๆ ตอนนี้พวกเราเป็นภัยคุกคามของเหล่าขุนนางพวกนั้น อย่าบอกนะว่าท่านกำลังข่มขู่
ข้ามาที่นี่เพื่อแนะนำ เจ้าควรอยู่ในกรอบมากกว่านี้ แปลว่าถ้าหากผมไม่อยู่ในกรอบ มันจะเกิดอะไรขึ้น ข้าแนะนำว่าอย่าให้ข้าต้องตอบคำนั้นเลย ท่านเจ้าเมือง ตอนที่ 21 คำเตือนจากเมืองหลวง ข้าหวังว่าเจ้าจะเข้าใจถึงสถานการณ์ของหมู่บ้านนี้นะ ท่านเจ้าเมือง สถานะ แต่ว่าหมู่บ้านนี้มันเป็นของชาวบ้านและไม่ใช่ของขุนนางในเมืองหลวงนะครับ ผมว่าคุณน่าจะเข้าใจอะไรผิดแล้ว ถูกต้อง เพราะว่าหมู่บ้านนี้เติบโตเร็วจนเกินไป ดังนั้นอาจจะไปทับเส้นผลประโยชน์ของใครก็ได้
ตอนนี้ข้าเริ่มสงสัยแล้วล่ะว่าท่านไม่ได้มางานนี้เพื่อชมเทศกาล ข้าเข้าใจถูกต้องไหม
แน่นอน ข้ามาที่นี่เพื่อให้คำแนะนำแก่ท่านเจ้าเมืองเท่านั้น
คำแนะนำ ข้าว่านี่มันเป็นการขู่ชัดๆ
เจ้าก็พูดตรงเกินไป เหตุผลที่ข้ามาหมู่บ้านนี้ เพราะว่ามันขยายตัวเร็วผิดปกติ พ่อค้ารายใหญ่บางคนจากเมืองหลวงก็เลยอาจจะไม่พอใจ เข้าใจละ พวกพ่อค้ารายใหญ่ในเมืองหลวงมองว่าหมู่บ้านแห่งนี้กำลังที่จะกลายเป็นศูนย์กลางของการค้าทำให้พวกเขาเสียผลประโยชน์แบบนี้นี่เอง
ฮึ่อ พ่อค้าในเมืองหลวง แต่ว่ากลับกลัวหมู่บ้านเล็กๆขนาดนี้ แสดงว่าหมู่บ้านแห่งเนี้ยกำลังเติบโตได้อย่างดีเลย
บางครั้งการเติบโตมากไปมันอาจจะเป็นภัยต่อคนที่กำลังเป็นใหญ่ในตอนนี้ ท่านแน่ใจนะครับว่าท่านจะสามารถหยุดผมได้ ข้าหวังว่าท่านจะเข้าใจและคิดให้ดีก่อนที่จะเดินจากไปนะท่าน ตอนที่ 22 เปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตร ตอนนี้พวกเธอคงรู้กันแล้วสินะว่าลอร์ดคายเขาต้องการอะไร และก็เมืองหลวงเริ่มจับตาหมู่บ้านของเราแล้วด้วย
ฉันว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่อย่างมาก เพราะว่าถ้าหากพวกขุนนางมันเห็นว่าเรากำลังขโมยตลาดการค้า พวกเขาจะต้องไม่มีทางปล่อยเราไปแน่ เราต่อสู้ปกป้องเมืองนี้จากกองทัพของพวกเขา แต่ตอนนี้พวกมันต้องการที่จะควบคุมเราโดยที่ไม่ต้องใช้กำลัง ฮึ่อเจ้าพวกขุนนางมันฉลาดกว่าที่เราคิด ตอนนั้นมันส่งกองทัพมา แต่ในเมื่อเรารอดได้ ตอนนี้ก็เลยมาขอต่อรองแทน นั่นหมายความว่า
นั่นหมายความว่า ณ ตอนนี้พวกเราเป็นภัยคุกคามที่พวกนั้นไม่สามารถควบคุมได้แล้วยังไงล่ะ ก็เลยออกมาตรการนี้มา
ใช่ ตอนแรกหมู่บ้านนี้แทบจะไม่มีค่าอะไรในสายตาของพวกมัน แต่หลังจากที่เราสามารถเอาชนะกองทัพได้และทำให้เทศกาลนี้กลายเป็นจุดสนใจของพ่อค้า พวกมันกลับจะมายึดกันแบบนี้เลยเหรอ พวกเขาเลยมีอยู่สองทางเลือก คือ 1. จัดการพวกเราซะ กับ 2. ทำให้อยู่ใต้อานัต
คนแบบขุนนางคายไม่ใช่คนที่จะพูดอะไรที่มันลอยๆ เขาจะต้องมีข้อเสนออะไรบางอย่างที่แอบแฝงไว้แน่ๆ นี่ไงคือข้อเสนอที่ลอร์ดคายได้ให้กับเราเอาไว้ พวกมันจะเป็นคนควบคุมเศรษฐกิจทั้งหมดในหมู่บ้านนี้ พวกมันก็จะรีดภาษีทางการค้าของเราไปด้วย ในท้ายที่สุดหมู่บ้านนี้ก็จะตกเป็นของพวกมันโดยที่เราไม่ได้รู้ตัวเลย
ไอ้พวกขุนนางหน้าเลือด พวกมันเห็นเราแค่เป็นเครื่องมือทำเงินให้พวกมัน ถ้าหากเป็นแบบนี้เราควรสู้กับมันอีกรอบดีไหม
ไม่ ฉันว่าฉันมีแผนที่ดีกว่านั้นนะ
นายคิดจะทำอะไร
ในเมื่อพวกมันรู้สึกว่ามันชนะไปแล้ว แต่ในความเป็นจริง พวกเราต่างหากล่ะที่เป็นฝ่ายควบคุมพวกมัน ตอนที่ 23 การเจรจา คิดหนักเลยฮะ จะทำยังไงให้ลอร์ดคายมาร่วมมือกับเราดีละเนี่ย ระบบเจ้าเมืองปลดล็อกอัปเกรด อ้าว นี่แกหายไปไหนมาตั้งนานเนี่ย สามารถควบคุมและพัฒนาเมืองได้อย่างเต็มรูปแบบ สามารถวิเคราะห์เศรษฐกิจของเมืองได้แบบเรียลไทม์ จำลองผลกระทบของการค้าระหว่างเมืองหลวง ความสามารถในการโน้มน้าวขุนนาง และกองกำลัง งั้นเหรอ ระบบพัฒนานี่เองถึงว่ามันเงียบหายไปตั้งนาน ดังนั้นหมายความว่าตอนนี้เราสามารถควบคุมทุกอย่างที่มันอยู่ในหมู่บ้านนี้ได้เลย แม้แต่เกมการเมืองของขุนนางก็อาจกลายเป็นเพียงแค่หมากตัวหนึ่งเท่านั้นเอง เฮ้อเฮ้อ ถ้าหากข้าสามารถต่อรองกับเมืองหลวงได้แล้วก็ แน่นอนว่าเมืองหลวงจะต้องพึ่งพาหมู่บ้านนี้มากกว่านั้นด้วยซ้ำ โอเค ดิว ศาลาหมู่บ้าน ขอบคุณนะครับท่านลอร์ดคายที่ท่านยอมเสียสละเวลามา ข้าต้องขอยอมรับจริงๆ ว่าหมู่บ้านของเจ้าพัฒนาได้เร็วเกินกว่าที่ข้าคาดเอาไว้อีก ขอบคุณที่สังเกตนะครับท่านลอร์ด หากหมู่บ้านปิดกั้นพ่อค้าจากเมืองหลวง เมืองหลวงจะขาดแคลนสินค้าพื้นฐาน 20% หากเพิ่มภาษีนำเข้า เมืองหลวงอาจยอมรับข้อเสนอทางด้านการค้า พลังอำนาจของลอร์ดคายในเมืองหลวงระดับ B บวกเริ่มโดนกดดัน เพื่อให้มาควบคุมหมู่บ้านนี้ หมายความว่าท่านลอร์ดคายกำลังถูกกดดันจากเมืองหลวงเพื่อมาจัดการนี่แหละ แต่การเติบโตรวดเร็วมันอาจเกิดปัญหาที่ไม่สามารถควบคุมได้ ข้าหวังว่าเจ้าจะเข้าใจเรื่องนี้ดีนะท่านเจ้าเมือง แน่นอนครับท่านลอร์ด แต่ว่าบางทีปัญหาเหล่านี้มันอาจจะไม่ได้มาจากภายในก็ได้นะครับ มันเป็นเพียงแรงกดดันจากภายนอกไม่ใช่เหรอครับ พูดได้น่าสนใจนี่ท่านเจ้าเมือง งั้นผมขอเสนอครับ ระบบแต้มเมือง ระบบแต้มเมืองจะทำให้ประชาชนสามารถใช้แต้มในการแลกเปลี่ยนทรัพยากรภายในเมือง พ่อค้าต่างๆสามารถมาลงทุนได้โดยการสะสมแต้มเพื่อเป็นการลดหย่อนภาษี ขุนนางที่สนับสนุนหมู่บ้านจะได้รับสิทธิพิเศษในการเข้าถึงสินค้าหรือทรัพยากร หมู่บ้านนี้ไม่ต้องพึ่งพาสกุลเงินของเมืองหลวงโดยตรง แต่ยังสามารถทำให้เมืองหลวงได้รับผลประโยชน์จากเศรษฐกิจได้อีกด้วย เจ้ากำลังที่จะบอกว่า หากข้าสนับสนุนหมู่บ้านนี้ข้าจะได้รับอำนาจทางการค้าด้วย โดยที่เมืองหลวงไม่สามารถปฏิเสธได้
ถ้าท่านต้องการที่จะควบคุมเมืองนี้ ผมต้องขอปฏิเสธ แต่ถ้าหากท่านอยากจะเป็นพันธมิตรกับผมแล้วก็เมืองนี้ยินดีต้อนรับนะครับผม
ท่านเจ้าเมือง ข้าขอยอมรับ ท่านเป็นนักเจรจาที่ดีมาก
ตอนที่ 24 เดิมพันใหญ่กว่าที่คิด
ระบบแต้มเมืองที่เจ้าคิดมา ถือว่ามันมีแนวคิดที่แปลกใหม่อย่างมาก ข้าขอยอมรับเลย ขุนนางที่อยู่เบื้องหลังของหลอดคายกำลังเผชิญปัญหาภายใน ข้อตกลงในครั้งนี้อาจเกี่ยวข้องกับสงครามอำนาจภายในราชสำนัก หากคุณเจรจาอย่างถูกวิธี คุณจะได้รับสิทธิพิเศษเข้าถึงขุนนางขั้นสูง
แต่ท่านยังไม่ยอมพูดตรงๆเลยนะครับ ว่าท่านต้องการอะไรจากผมหรือในเมืองนี้กันแน่
เฮ้อ เจ้านี่มันควบคุมไม่ง่ายจริงๆ
ถ้าหากผมง่ายต่อการควบคุม ผมก็คงไม่มานั่งอยู่ที่นี่และสามารถสร้างหมู่บ้านนี้ขึ้นมาได้จากที่มันไม่มีอะไรเลย
ข้าขอยอมรับนะ ว่าคนที่สร้างเมืองหรือคนที่จะปกครองต้องมีความสามารถ แต่เจ้าแน่ใจได้ยังไงว่าหมู่บ้านนี้จะไม่เป็นภัยต่อเมืองหลวง
หรือบางทีท่านอาจจะไม่ได้กังวลว่าพวกเราจะเป็นภัยต่ออาณาจักร แต่อาจจะเป็นภัยต่อขุนนางบางกลุ่มเท่านั้น
เฮ้อ แปลว่าเจ้าเริ่มเข้าใจสถานการณ์แล้ว ขุนนางเมืองหลวงแบ่งฝักแบ่งฝ่าย หากคุณใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์ คุณจะได้รับเกราะคุ้มกัน จากอำนาจของหลอดคาย
ถ้าท่านต้องการให้ผมเป็นพันธมิตร ผมก็ต้องได้บางอย่างมาก่อนครับ
ก็พูดมาสิว่าเจ้าต้องการอะไร
ผมต้องการได้สิทธิ์ในการค้าขายกับขุนนางชั้นสูง โดยที่ไม่ผ่านระบบภาษีของเมืองหลวง
นี่เจ้าไม่ได้ต้องการแค่การคุ้มครอง แต่ต้องการเข้าถึงตลาดขุนนางเหรอ
ใช่แล้วครับผม ถ้าหากผมได้สิทธินั้น ผมจะสามารถดึงพ่อค้าชั้นสูงของเมืองหลวง มาอยู่ในฝั่งของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ถือว่ามองการไกลกว่าที่ท่าคิดเอาไว้
และท่านก็รู้ดี หากท่านสนับสนุนผมแน่นอน ว่าผมจะเป็นคนปกป้องท่านด้วย จากฝ่ายตรงข้ามที่ตอนนี้กดดันท่านอยู่ยังไงล่ะครับ
ตกลง ข้าจะให้สิทธินั้นแก่เจ้า แต่ว่านะ รักษาสมดุลให้ดีล่ะ